ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ปูเด๋อเจอกระแสเมาส์แรงว่าตกอับจนต้องขายโรงงานทิ้งเพื่อนำเงินมาใช้ประทังชีวิต เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับคู่รักในตำนานอย่างเด๋อดอกสะเดาและปูกนกวรรณบุรานนท์ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนได้แก่น้องปลายขณะนี้อายุ สิบห้า ปี และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านปูเด๋อนั้นเคยร่วมทำธุรกิจอย่างโรงงานลูกชิ้นปูเด๋อซึ่งต้องบอกเลยว่าธุรกิจขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแต่ทำเอาตกอกตกใจเมื่อทางด้านปูกนกวรรณได้ออกมาประกาศขายโรงงานลูกชิ้นทิ้งพร้อมข้อความโรงงานอดีตค่ะปัจจุบันไม่มีแล้วขายกินเรียบร้อยห้าห้าพารูปนี้ปั้นสายันกลับมาอยู่บ้านค่ะ และล่าสุดทางด้านปูกนกวรรณได้ออกมาชี้แจงหลังเจอกระแสเมาส์แรงตกอับจนต้องขายโรงงานทิ้งซึ่งทางด้านปูกนกวรรณได้ออกมาบอกว่าขายโรงงานจริงแต่สูตรไม่ได้ขายเนื่องจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นแรงเราไม่ดีเท่าแต่ก่อนทุกวันนี้ทำอะไรก็เหนื่อยเลยตัดสินใจขายไปแล้วเก็บเงินก้อนเอาไว้ดีกว่า ตอนนี้ก็ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกอย่างเต็มที่เราวางแผนการเงินไว้อย่างดีไม่ต้องห่วงมีเงินส่งลูกเรียนนานาชาติจนจบอย่างแน่นอนและไม่คิดจะเปลี่ยนเพราะเขาเรียนมาทางนี้แล้วไม่งั้นจะกระทบกับลูกอย่างแน่